ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ส่งมาตรา39ยังไงให้ได้รับบำนาญเยอะๆ มาฟังกันดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราดูคลิปวิดีโอนะครับไปแล้วว่าช่วง 60 เดือนสุดท้ายนะครับไม่ควรส่งมาตรา39 เพราะจะทำให้ฐานนะครับจะทำให้ได้รับบำนาญที่เยอะ เพราะเหตุของฐานเงินสมทบมาตรา39เนี่ยมันฐานอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับพอเราอยู่มาตรา39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายมันใช้ฐานนั้นในการคำนวณฐาน 4,800 เนี่ยมันน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับมาตรา 33 ซึ่งใช้ฐานเงินเดือนของคุณไม่เกิน 15,000 บาทนะครับพอฐานมันน้อยเนี่ยมันเป็นผลให้ได้รับบำนาญที่น้อยลงไปนะครับและก็เป็นเหตุผลให้หลายคนที่ไม่รู้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปต่อได้บำนาญน้อยไปด้วยนะครับแต่คลิปนี้นะจะมาบอกวิธีการนะครับว่าทำอย่างไรนะที่คุณสามารถต่อมาตรา39ได้ด้วยและยังได้รับบำนาญที่เยอะด้วยนะครับเรามาฟังกันนะสมมุตินะครับผมทำงานมานะครับ23 ปีนะส่งประกันสังคมมา23 ปีไม่ใช่ทำงานมา23 ปีทำงานส่งประกันสังคมมา23 ปีนะครับแล้วก็ครบอายุ55พอดีผมออกจากงานปุ๊บผมยื่นรับบำนาญก่อนเลยนะครับยื่นรับบำนาญก่อนเลยได้ 4,800 นะด้วยฐานเงินสมทบของผมสูงสุดละ 15,000 บาทผมก็จะได้ 4,800 บาทนะครับผมยื่นรับบำนาญประมาณ5 เดือนเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราออกจากงานเนี่ยมันจะมีช่องว่าง6 เดือนที่ยังคุ้มครองอยู่และเป็น6 เดือนที่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ได้นะครับผมเลือกบำนาญสัก5 เดือนรับบำนาญ5 เดือนปุ๊บ ผมค่อยสมัครเข้ามาตรา39นะครับในเดือนก่อนถึงเดือนที่6ก็ได้นะรับมา5 เดือนแล้วก็จะขึ้นเดือนที่6แล้วผม ยื่นสมัครมาตรา39เพราะเราอยากเข้ามาตรา39ระบบจะหยุดจ่ายบำนาญนะครับจะไม่จ่ายบำนาญในเดือนที่6ของผมแต่จะจดจำเงินบำนาญที่ถูกคำนวณไว้ด้วยฐานเงินสมทบมาตรา33เดิมนะ ถูกไหม มันจะจดจำเอาไว้เมื่อผมจ่ายมาตรา39ไปเรื่อยๆและ เมื่อใดก็ตามที่ผมรู้สึกว่าไม่เอาแล้วมาตรา39ผมไม่ส่งแล้วผมไปยื่นลาออกจากมาตรา39ผมก็จะกลับมาคิด นะครับคำนวณด้วยยอดฐานคิดเดิม ของมาตรา33ที่เคยได้บำนาญไปแล้วแต่ก็จะมีการนับอายุนะครับนับอายุการส่งจำนวนปี ต่อด้วยถ้าคุณส่งมาตรา39เพิ่มไป คุณอาจจะได้เพิ่มขึ้นนะครับทุกๆ12 เดือนเพิ่ม 1.5% นะครับ นี่เป็นวิธีการนะที่ทำให้ คุณสามารถสมัครมาตรา39ได้ด้วย และก็ยังได้รับบำนาญฐานเดิมได้ด้วยเพียงแค่อายุ55ปุ๊บคุณออกจากงานหรือ56ออกจากงาน คุณรับแค่5เดือนก่อนแล้วค่อยไปสมัครมาตรา39อันนี้ก็ทำได้ แต่ในชีวิตจริงผมเข้าใจทุกคนที่มาฟังแล้วกำลังถามเอ๊ะในใจในชีวิตจริงคนเราเนี่ยหลุดออกจากงาน ก่อน55บางคน48บางคน50ถามว่าแบบนั้นทำอย่างไรนะแบบนั้นทำอะไรไม่ได้ เพราะเงื่อนไขเนี่ย เงื่อนไขพวกนี้มันพัวพันกัน เงื่อนไขของมาตรา39จะเข้าได้ก็ต่อเมื่อต้องออกจากงานนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงระยะเวลา6เดือน ถึงจะสามารถกลับเข้าไปทำงานมาตรา3กลับเข้าไปส่งมาตรา39ได้ คราวนี้ถ้าคุณอายุ48อย่างเงี้ย แน่นอนว่าอายุ48มันรับตัวบำนาญไม่ได้ นะครับพอรับบำนาญไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดต้องการสมัครมาตรา39เนี่ยมันก็มีช่วงแก็บแค่6เดือน ถ้าไม่คิดจะกลับเข้ามาทำงานอีกในอนาคตมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นนี่คือข้อจำกัด ที่ บางท่าน เป็นอยู่นะก็คือ ออกก่อน อายุ55นะครับ มันก็เลยไม่สามารถทำแบบที่ผมแนะนำไปได้ว่าแบบเนี้ย work นะถ้าจะส่งมาตรา39เพราะสมมุติถ้าผมทำงานไปเนี่ยอันนี้สมมุตินะเพราะผมอายุยังไม่ถึงหรอกอีกหลายปีเลยแหละนะครับผมเพิ่ง30ต้นๆเอง เพราะว่าถ้าผมอยากจะโฟกัส39และผมเป็นคนที่ทำงาน รักในการทำงาน รักใน การอยู่ในบริษัท นะครับ ผมคงทำงานไปอายุ55แล้วก็ใช้วิธีที่ผมบอกนะก็คือ พอออกปุ๊บยื่นรับบำนาญเลย5เดือนนะครับแล้วเดือนที่6ผมสมัครมาตรา39เพื่อได้รับสิทธิประโยชน์นะเพราะว่าสิทธิประโยชน์มาตรา39เนี่ย สิทธิประโยชน์ประกันสังคมเนี่ยจริงๆมันแล้วแต่คนในส่วนของประสบการณ์ของการรักษาพยาบาลนะมันแล้วแต่คนบางคนบอกว่าใช้บัตรทองดีกว่าบางคนบอกว่าใช้ประกันสังคมดีกว่า ผมว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ของ แต่ละคนในโซนนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยผมเคยมีประสบการณ์ทั้งบัตรทองแล้วก็ประกันสังคมเพราะนั้นจะเห็นความต่าง บัตรทองประกันสังคมเนี่ย จากประสบการณ์ด้วยตัวเองบัตรทองจาก ตัว คุณแม่ นะครับประกันสังคมเนี่ยจะพบว่าคนไม่เยอะเท่าบัตรทองนะครับคนละโรงพยาบาลนะ ประกันสังคมผมอีกโรงพยาบาลหนึ่งบัตรทองจะอยู่ในโซนใกล้ๆพื้นที่ใกล้ๆบ้าน ในขณะที่บัตรทองเนี่ย คนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่เลย และคนเยอะมากในแต่ละวันแล้วก็ต้องต่อคิวค่อนข้างนานใช้เวลาเกือบ ครึ่งวันนะครับในการไปหาแต่ละที มันก็เลยเป็นประสบการณ์ว่าแบบรูปแบบนี้มันค่อนข้างต่างกันพอสมควรแต่ส่วนเรื่องการรักษาเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากยาเยอะไม่ได้ต่างกัน อะไรมากนะครับ เพราะนั้นก็แล้วแต่ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นยังไงนะเพราะแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันไงโรงพยาบาลด้วยมาตรฐานโรงพยาบาลเหมือนกันแต่ในเรื่องของการจัดสรร นะครับจัดสรร คิวหรืออะไรพวกนี้มันแตกต่างกันอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของปริมาณ ผู้ป่วยด้วยที่เข้าไปรับการรักษาก็ย่อมแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะนั้นวิธีการนี้มันคือวิธีการทำให้ได้รับบำนาญที่เยอะ แล้วก็ยังสามารถส่งมาตรา39ได้แต่ก็จะมีข้อจำกัดนะ เพราะว่า ด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถที่จะทำได้ ใน ทุกๆคนนะเพราะผมเข้าใจดีเลยผมอ่านคอมเมนต์ทุกวันเลยนะ และผมเห็นคนเลยว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ไป รับบำนาญไม่ใช่ออกจากงานตอน55ซะเมื่อไหร่ล่ะ บางคนออกตอนอายุ48บ้าง50ต้นบ้าง บางคนออกเร็วขนาดนั้น38ก็ออกแล้วอะไรเงี้ยหรือ40ก็ออกแล้วซึ่งไม่ได้ออกตอนอายุ55ซะเมื่อไหร่มันทำให้ไม่สามารถทำเงื่อนไขให้ได้รับบำนาญเยอะแล้วก็ส่งมาตรา39ได้ด้วย เงื่อนไขนี้มันก็เลยทำไม่ได้นี่คือข้อจำกัด ของตัวเงื่อนไขแต่สำหรับถ้าใครทำงานมาจน55เนี่ย เข้าเงื่อนไขเลยคุณโฟกัสที่อยากจะส่งมาตรา39ดูแลคุณไปด้วยและเบื่อแล้วเดี๋ยวค่อย กลับไปรับบำนาญ แต่ไม่อยากให้บำนาญเยอะไม่อยากให้บำนาญน้อยก็ใช้วิธีการแบบนี้ได้นะครับก็ลองดูนะก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ